บ้านเชียงตุงนี่เนาะ ตรงจี้
อ๋อตองจี
ฮัลโหล
โอ้ว่าแล้วเห็นไหมต้องมาไกลน้องคำแก้วคนงาม
ถามแล้วต้อง
ไม่ได้เจอกันนานเลย
กาดขายของตอนกลางวันเนาะอันนี้น้ำหนังนะเจ้า น้ำหนังเนาะ ค่ะ ฮัลโหล <laughs> หนังควายเนาะ ค่ะ บรรยากาศตอนกลางวันคึกคืนมากสาวก็เยอะ สาวก็เยอะ ไอ้เสริมค่ะ โอโลน้ำหนัง เอามาเป็นกระสอบเลยเนาะ น้ำหนังเนาะแม่เนาะ น้ำหนังเนาะ โอ้เยอะเยอะ
หนังวัว
หนังโว
หนังวัวเนาะ
ไป มีไหนเจอยัง
เจอละเจอละ
ไปเราจะเดินเที่ยวตอนกลางวันเนาะกรุ๊ปเยอะมากเลย โอ้มีดดาบค่ะ มีดดาบ
ดาบ ก็อยากซื้อมีดเนี่ยไปทำกับข้าว
มีด ผู้หญิงอันนี้นี่ผู้ชายนี่
ไม่ถึง100ค่ะ
70 80ข้างในน่ะ อ๋ออันนี้สวย อันหน้านี่สวยนี่
อันนี้50 บาทเองค่ะ
50 บาทเอาบ่
รอแล้วแต่
ตลก อันนี้สวย
อันนี้ก็สวย
อันนี้สวย
เออ
เหรอ
ได้ก็ อัลโล
ก็ได้นะเอาไหม
เออเท่ากันไหมคะ
อ่ะสาวๆบอกให้ซื้อหมวกอะ
สวยสวยสวย
ได้หมวกกันแดดมาหนึ่งใบครับ
ไหม
อ้าว
ข้างหลัง
ครับ
อ่ะ
โอเคครับ โอ้เนี่ยขายคุบเยอะแยะเลยครับ ภายในงานก็มีโรงทานครั้งใหญ่ข้างนอกเนี่ยก็มีของขายครับแต่ละบ้านแต่ละเมือง
อันนั้นแปลกไม่เคยเห็น
ชุดไทยครับ
อย่าเออนะอย่าเออ อันนี้อย่าเออ
คามีอย่าบอกว่ากรุ๊ปซื้อเมื่อกี้นี่นะไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้
เอาไม่ใช่เอามาเอง
ที่
สวยเนาะ
เมืองหนองมาเมืองหนอง
ครับ อ๋อ
เท่าไหร่นี่
อันนี้7,000ค่ะ
โอ้ นี่สาวสาวซื้อนี่สวยมากเลยเนี่ย โล ฮังหลี สาวฮังหลีถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
<laughs> ถ่ายสาวห้างหลีหน่อย <laughs> อ่ะ สื่อสารภายในงานครับ
ถ่ายสิ
โอ้ของศักดิ์สิทธิ์ครับ
แต่ว่าที่ของนี่เขา มีเอาแต่ว่า
กินเมื่อกี้
โอ้ข้าวสวยเนาะ
เฮ้ยมันเหมือนกันเนาะอันนี้เป็นข้าวเนาะอีเนาะ เมื่อกี้เป็นอีกแบบ
เอากับน้ำอ้อยก่อน น้ำอ้อยก่อนครับ
เมื่อกี้เป็นอีกแบบ
อร่อยอ่ะอร่อยนะเนี่ย
น้ำอ้อย อ่า
เชียงไหม
จะเป็นการมากเมื่อกี้กินแล้ว <laughs> ครับเนี่ย <laughs> ข้าวสวย โอ้ ไม่สูงค่ะ น้องคำแก้วคนงาม ไม่ได้เจอกันนานเลย
มาทำอะไรเอ่ย
<laughs>
ทำอะไรเอ่ย มาช่วย ขายอ่ะอ๋อโล
โล
วันนี้อยู่นี่ทั้งวันเลยเหรอเออพรุ่งนี้ไป้บ้านเนาะพรุ่งนี้ว่างไหม
โอ
พรุ่งน ก็อยู่ที่นี่
อ๋อเขาอยู่ที่นี่กัน
ถึงวันที่
โอ้
สอง
โอ้
โลจะเจอกันวันไหนนี่วันที่3
โอ้ยงามเหมือนเดิม
ทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอ มาเมื่อวานมาถ่ายงานนี่เลยแหละ แล้วก็จะโทรหาอยู่จะไปหา
น้องคำแก้วบ้านอะไรนะพี่จำชื่อไม่ได้
บ้านแฟน
บ้านแปน ที่พากันไป เลี้ยงข้าวในนาไอเลี้ยงข้าวให้ชาวนากันเนาะครับดำนากัน
ทางนี้
งามมากเลยดูห้างหลีอันนี้เขาเรียกว่าชุดไตหรือเปล่าครับ
ดูชุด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 
ชุดไตหรือเปล่าครับ
ชุดไต
ชุดไต
อ๋อชุดไตเนาะ
ชุดเลยค่ะ
งามมากเลยดูดูดู
ครบเซตเนาะ
โอ้โหเนี่ยเจอกันจนได้ครับเนี่ยแสดงว่างานนี้ใหญ่มากศูนย์รวมแต่ละบ้านมาหมดเลยครับ โอ้โหเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะแวะไปบ้านน้องคำแก้วครับเนี่ย อ๋อไปช่วยขายอะไรนะ <laughs> มาดูเลยเด้อ
เจียงตุง
โอ้ <laughs> เป็นโปสการ์ดเหรออ๋อเป็นซีดี
เป็นซีดีค่ะพื้นเมืองเชียงตุงค่ะ
อ๋อครับ
อันนี้คือดาราเมื่อคืนที่เขา มา
อ๋อ
ดาราที่เขามา
มาแสดงครับ
แสดงเมื่อคืนเมื่อวาน
อ๋อครับครับ
อันนี้ปุ๋ยพื้นเมืองเชียงตุง
ขายยังไงคะนี่
ครับ เนี่ย
อุดหนุนอุดหนุน พันก้านอุดหนุนคำแก้ว
อุดหนุนน้องคำแก้วหน่อยครับนะ อุดหนุนหน่อยสาวบ้านแปนครับ
อันนี้ ด้วยเหรอคะ คนละที่
คนละที่
<laughs> เอาคนละที่ เราอุดหนุนซีดีของน้องคำแก้วครับ น้องคำแก้วนี้วิถีได้มาก
ดาราจะห้องมือกำว่าอ๋อดารามือกำว่าค่ะอ๋อ
คนละอย่างเหรอ
อันนี้เป็น
ให้น้องอีนั่นน่ะอีไม่ชอบดูไหม
หมายหนึ่งอันนี้หมายสอง
อ๋อมีสองชุด
มีสองชุด
มีสองชุด
อีชอบฟังนี่
อ๋อ
ซื้อให้อีแล้วกัน
ซื้อคำอีเนาะ โอเคไม่ฟัง
อ่ะสองอันก็ได้
หมายหนึ่งได้หมายสองเหรอคะมีทั้งหมายหนึ่งหมายสองค่ะ
ครับ
อุดหนุนอุดหนุน
อุดหนุนครับเนี่ย
ค่ะ
<laughs> ครับเนี่ย ค่ะ
ให้เดินเที่ยวงานก็ไม่ได้ดิเฝ้านี่ตลอดเลยเหรอ
<laughs> ต้องเฝ้างานไม่เป็นไร
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวค่อยเจอกันที่3
เดี๋ยวไว้ ว่างไปเอาหาที่บ้านเนอะไม่ได้ไปไหนละมั้ง
วันที่3
อ๋อ
มาค่ะมาค่ะแมวเหรอ
จ้าจ้า ได้ได้
ค่ะ
ครับป้า <laughs> จ้าหมายสูงค่ายินดีค่ะครับยังงามเหมือนเดิมครับน้องคำแก้วของเราครับ
มาค่ะมาจอยบันแห้งอินค่ะเล่ มาค่ะมาค่ะในตันตั้งเป็น kengtung เขาอ่ะ
มาค่ะมาค่ะ
โอ้ยตะลาหมายหนึ่งหมายสองของนี้เนาะ
โอ้โซบะม่วง เขาเบิ่งเนี่ยเขาดูเด้อ <laughs> ครับโอ้โห ถึงไหมครับอยู่บ้านใดเนี่ย
แม่ค้าอยู่เมียวติดเวียงใหม่ธรรมวงศ์
ครับครับ <laughs> ยินดีนำค่ะ โอ้โห เดินมาดูโซนนี้ครับโอ้โหเนี่ย เข้ามา ขายครบอีกแล้วครับเนี่ย
ไม่ได้เตียวแต่คืนน่ะ
ครับข้างในนี่ยังเนาะ เมื่อคืนเราเดินผ่านไปเนาะ
แม่ เยอะขนาด
บรรยากาศช่วงตอนกลางวันกลางคืนก็จะแตกต่างกันมากเลยนะครับ ขายชุดไตนะ
เดี๋ยวสักสุดเหรอ
<laughs> สวยดี ครับ
คืออย่างกันนะ
โอ้โห วัวต่างๆครับเนี่ย ครับ
โอ้เยอะแยะเลยค่ะ ของกินเล่นนี่
ครับ
ขนม
น้ำอ้อยเหนียว
ข้าวซอย
โอ้ขายยังครับนี่
ข้าวซอยค่ะ
ข้าวซอยน้ำอะ
ข้าวซอยน้ำโคครับ
ซอยน้ำคั่ว
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ข้าวฟืน
ครับ นี่ไง
เอาฟืน ข้าวฟืนก็มี
อ๋อนี่เครื่องปรุงต่างๆครับ
สมมุติ
นี่ครับ
เพิ่งเปิดเนาะ
สวัสดีครับ
ไม่เยอะวะไม่เยอะวะ
<laughs>
ฮะ เดินไปเนาะ หมวกพี่แน่เยอะมาก
ใช่หมวกพี่อันเน่เยอะมาก
อ่ะ โอ้หมวกใหญ่ฮะ
ไปข้างใน
เราเอาไปไม่ไหวเดี๋ยวโดนเขาเนาะ
ใช่ เพราะเราต้องเดินทางไกลเนาะ ครับ
เอาอันนี้หน่อย เบียร์
กำลังเข้ามาเลยนะ
สาวห้างหลี
ตอนนี้อยู่ที่ในงาน
<laughs> โอ้โห ครับ
ชามุกด้วย
ครับ กาแฟโบราณ
กาแฟจะแก้วอ่ะกาแฟเย็นอ่ะ
จะซื้อดาบไหมซื้อดาบหน่อยไหม
ง่วงนอนบ่ สงสัยราคาใช้ได้
อ่ะไปถามราคาหน่อยไหม <laughs>
เย็บแล้ว
โอ้ผ้าซิ่นต่างๆ
ได้เย็บแล้วเนาะเย็บไปยังคะ มันยังไม่เย็บเนาะ
<laughs> อ่ะ
สวยสวยสวย
อันนี้ขายค่าฟืนต่างๆครับ <laughs> ครับ
ลายเยอะมาก
ครับ
หวาน
ส่วนใหญ่จะขายซิ้นเยอะนะครับเนาะชุดไต สวยงามนะครับเนาะโอ้โห
สวยจังเลย
เออ ผมก็ยังสนใจแล้วครับนะ
สวยเนาะ
<laughs>
แบบเย็บแล้วไม่มีนะคะ เย็บเองเนาะ
ครับ โอ้ชุดสวยเยอะฮะ
อ๋อ
นี่ไง
เย็บแล้ว
<laughs>
อ๋อ สวยสวยสวย
ฮะ
พี่ขอดูเย็บขอบมันใช่ไหมคะ เย็บเย็บเย็บ
ใส่อันนี้เย็บยาว
อ๋อเย็บแล้ว จักบาทนะ
เย็บแล้ว
เย็บแบบไหนเอ่ยอ๋อแบบนี้สวยมากเลยอะ
อืม ไหนขอดูหน่อย
สีแบบ สีขาวสีส้ม
อันจะเล่นไปละเอียด
เอากะ
<laughs>
อ๋อค่ะ
หาบันอันเย็บยาว
สีน้ำเงินมีไหมคะ สีฟ้านี่เนาะ เย็บยัง
ไปเย็บ
มีเสียไปอยู่บ้านหวานเลย
อ่ะ
สวยบ่ อ๋อเย็บแล้ว
อ่ะ ไอ้คนนี้ใส่ได้ก็บ่ใส่ได้ไหม
ต้องพับเนาะ
อืม
ภาพก็เลย
อืม
ม่วนเอาอย่างนั้นก็เลย
ม้วนม้วนสวย
อันเขาเนี่ยก็เย็บยาวนะ
สีนี้ให้สักกี่
เออ
บาท
อันใน150
150
150แพงกว่าไม่กี่หน่อยเนาะ ผ้าคนละอย่างผ้าคนละอย่าง เมื่อกี้ผ้ามัน
เอาเงินมันใจวันน้องเออ เอาเงินมันใจได้อันนี้เจ็ดเหงอันนี้เป็นของมันคำอันเตะอันนี้ของมันคำอันคือความฉีเหงกี่ค่ะ อันนี้ที่
นี่ก็สวยนะสี
<chuckles>
มันเหมือนกันเนื้อพาย
เนื้อผ้าเหมือนกันดีเมื่อกี้นะโดนอะไรมันก็ นี่สวยดี
อ่ะคนเขาแย่ง
เท่าไหร่นะ
เจ็ดเหง
<laughs>
เจ็ดหิง
ใช่ไหมครับ ไม่ค่าอยู่บ้านใดนะ
บ้าน kyaing tong นี่เนาะ ตรงจี้
อ๋อตองจี
อโล
โอ้ว่าแล้วเห็นไหมต้องมาไกล
ถามแล้วต้องซื้อนะคะคุณ
ครับ
beerทริป
<laughs> แม่ค้า ลุกมาจากตองจีโอ้
สวยนี่
ตองจีน่าไปเที่ยวมากครับ
นี่สีเฮงกะ
ตองจีอยากไปแอลอยู่ฮะ
สีม่วงนี่
<laughs> ม่วนกันตองจีม่วนยังเนาะ
คนเยียบยาวฮะนั่น 150 ไทยกะโอ้โห
น่าไปเที่ยวฮะ
นี่หวานมาก
อืม
ผ้าซิ่นก็งามเนาะ
มันดีเนี่ยเนาะ
ราคาดี เหมือน
<laughs> สวนเหรอ
แต่เพิ่นเอากะต่ออันมุ้งกลมมุ้งไงเนาะ
อ่ะไปให้สาวๆเลือกผ้าซิ่นกันครับ ส่วนใหญ่งานข้างในนี้จะขายเสื้อผ้าเยอะมากเลยครับ
เลือกไปเรื่อยๆค่ะ
ไปละเอียด
เสื้อผ้าจะเยอะกว่าของกินครับหรือว่าอยู่คนละโซนครับน่าจะเป็นคนโซนของกินกับโซนเสื้อผ้าครับ
ไม่ได้เย็บ
นี่แม่ขายจากตองยีครับสวยมาก
พระสิ้นนะ ยิ้มหวานหวาน1 2 3
โอ้เต้าหู้ยี้ครับ
แฟนคือค่าใส่คุก
เอาโลเกินหาปากได้หรอ หาปากหาปาก เอานั่นก็อย่าแม่เดี๋ยวว่า
กบก็จะมีลายสวยงามครับ ครูคำอีก็ช้อปปิ้งสนั่นครับตอนนี้ครับนะ ไกด์ของเรา
ตามเส้นเฮงกะ
ดู ไกด์ไม่เลี้ยง
ตามเส้นนะ
<laughs> โอ้ข้าวแคบตะวัน
ปลา
ขาย เครื่องรางของขลัง เป็นพระ ปลาแห้งโอ้ เยอะแยะมากมายครับ <laughs> โอ้เจอร้านพระสิ้นแล้วครับเนี่ย สาวๆจะชอบพระสิ้นกันเนาะ
เย็บแล้วมามีเนาะ มีค่ะ
โอ้
อ๋ออ๋อค่ะ ค่ะ
อันนี้แม่ค้าลูกบ้านใดมานี่
ลูกเมืองใดมาคะ
เมือง
อ๋อตรงที่
ต้องจ
อ๋อสาวตองจีอ่ะครับ <laughs> เนี่ย
ี สวยมากเลย ห้างหลีห้างหลี
ห้างหลีฮะ ขายสิ้นเนาะงามฮะ
สิ้นเลยค่ะ
ครับมา
สิ้นสิ้น
โอ้เครื่องปั้นดินเผาถ้วยโบราณครับนี่
เมืองกึ๋งมาจากเมืองกึ๋ง
อันนี้เมืองไหนนะ เมืองกึ๋ง
นี่น้ำตาลพล่าเนาะ
โอ้นี่ไหมคะจากเมืองกึ๋งครับ
หน่อยนี่แค่
อ่ะ
สองเห
น้ำต้นใช่ไหม
ค่ะ
อันนั้น3 เฮง5ค่ะ
อันใหญ่เนาะกือ
อันใหญ่ใน6เฮงวะเนาะ
<laughs> โอ้โหยังช้อปปิ้งไม่หยุดครับ
มันไม่เป็นไม่ผามันกะ
นี่พังมีตั้งปุ่นบอกเลยเนาะ
อ๋อ
ครับ
พังป้าพัง2 เฮง5เนาะป้าพัง
เมืองกึ๋ง ครับ
สวยเนาะเนี่ยหม้อเนี่ยหม้อดินไปทำอาหารน่ะ
ครับ
หม้อดินเนาะ
อันนี้3 5น้อง อันนี้6เข็ม นี่ไม่หวยแน่เนี่ย นี่หวยเกี่ยวหยองเลี้ยงนั่นเนาะ
โอ้แม่ค้าขายกระเป๋า
แม่
<laughs>
น่ารักเนาะ ร้านอ่ะ
ครับเห็นแล้วสนใจเนาะ <laughs> ครับ
เขาชอบเจ้าหญิง
ฮะ
เจ้าหญิง
มาจากเมืองไหนคะนะคะ อ๋ออยู่เชียงตุงเนี่ยเนาะ
อ๋อเมืองเชียงตุงเนาะครับนี่
เจ้าหญิงน้ำแข็ง
โอ้ กระเป๋าสวยครับ
เจ้าหญิงน้ำแข็ง
ครับขอบคุณครับ <laughs>
แล้วเราเจอไหน
ขายอ้อยครับ ข้าวหลามขายตั้งแต่กลางวันกลางคืนเลยครับ นี่ก็เป็นดาบเป็นพุบอยู่แล้วครับเนี่ย
ตุ่มเป็นตุ่มเนี่ย
ครับ
อันใหญ่เหรอมีตีตามาน่ะ ใหญ่ห้าเหง
100 กว่าบาท
อันนี้ก็ห้าเหงอ่ะ นี่บอกทำมาเทียนได้อู้ของมาเนี่ย
ครับ <laughs>
มาดิ
เราก็จะเห็นสาวไตใส่ชุดสวย เยอะแยะมากมายภายในงานครับ
ลมจัง
ครับ
ดีกว่าแล้วสิเนาะ
โอ้สาวงามมากินหมาล่าครับเนี่ย
ส้มตำ
<laughs> โอ้โห <laughs> ไม่สูงค่า
กินอะไรกันคะ โอ้ไปไหนกันมาคะเนี่ย เรียน
เรียนอยู่
มาเที่ยวเหรอคะ ใส่ชุดสวยเนี่ยนะ
เออสวยมากเลยอ่ะ
ขอถ่ายรูปหนึ่งรูปได้ไหมคะ
<laughs> ถ่ายรูป
ดีมาเที่ยว สาวห้างหลี
สาว สาวห้างหลีครับนะ เนี่ยสาวๆมากิน
เอาหวานๆนะ กินส้มตำเนาะ
โอ้โห
ร้านนี้เมื่อคืนเรามาละ
<laughs> ครับขอถ่ายสาวห้างหลีหน่อย
อร่อยมาก หนึ่งสองสาม
ได้ไหม
หนึ่งสองสาม
ครับ
กันนะคะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ครับ แหมห้างหลีค่ะ
ส้มตำโอ้โอ้โอ้
<laughs> ไปเนี่ยเมื่อคืนเราก็มานั่งกินที่ร้านนี้ครับเนี่ยเจอสาวงามมากินครับช่วงตอนกลางวันครับ